จำไว้ หลักข้อนี้สำคัญที่สุดในชีวิต คุณจะไม่ใช้หลักอะไรก็ได้ คุณจะจำอะไรไม่ได้ก็ได้ แต่คุณต้องจำข้อนี้ไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการใช้ชีวิต หลักข้อนี้มันจะทำให้คุณรุ่งไปตลอดกาล นั่นก็คือ กฎแห่งการขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำนึกรู้คุณ ไม่ว่าวันนี้เงินในบัญชีคุณจะมีเท่าไหร่ เปิดออกมาแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันยังมีเงินจำนวนนี้อยู่ในชีวิต ไม่ว่าวันนี้คนจะดูคุณเท่าไหร่ ให้คุณขอบคุณ เพราะว่าตัวโค้ชเองก็ขอบคุณตั้งแต่วันที่มีคนดูแค่แบบหลักหน่วยนะคะเอ่อ Warren Buffett นะ เขาเขียนหนังสือ The Science of Getting Rich ศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ศาสตร์แห่งการแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เขาบอกไว้เลยว่า คือเขามีหลายกฎมากเลยนะ แล้วเขามาถึงข้อนี้ เขาบอกว่า ข้อนี้สำคัญที่สุด คุณจะจำอะไรไม่ได้ก็ได้ แต่ต้องจำเรื่องนี้ได้ก็คือ ให้คุณขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณมีค่ะ นี่ คุณอยากรู้ป่าวว่าขอบคุณขนาดไหน ขอบคุณขนาดที่ว่าก่อนนอนก็เขียนขอบคุณ ตื่นขึ้นมาก็เขียนขอบคุณ เพราะเห็นหลายคนขอบคุณ ฝึกขอบคุณ แต่ขอบคุณแค่ปาก สิ่งที่มันทำให้คุณแตกต่างก็คือต้องขอบคุณมาจากใจ ขอบคุณจากหัวจิตหัวใจ คุณต้องรู้สึกขอบคุณจริงๆ ไม่ใช่ขอบคุณแค่ปาก คือวันนี้มีชีวิตแบบไหน ลองมอง ลองฝึกมองหาข้อดีในชีวิตของพวกเราอะว่ามันมีอะไรบ้าง ว่ามันมีข้อดีอะไรบ้าง ว่าฉันแบบมีความสุขยังไงบ้าง ฉันโชคดียังไงบ้าง เงินที่มีในบัญชี ตั้งแต่วันที่มีเงินในบัญชีเนี่ย หลักแบบหลักพันอะเอาความจริงแล้วอะทั้งตัวเนี่ยมีหลักพันเนี่ย แล้วจะต้องขอบคุณเนี่ย มันก็ยากนะ เพราะว่ารายจ่ายมันเยอะกว่า แต่ขอบคุณที่ยังทำให้เงินก้อนนี้ทำให้ฉันมีข้าวกิน ใครก็ตามค่ะ ที่ใช้กฎนี้ได้อย่างเข้าลึกจนเป็นสันดาน เป็นนิสัย ไม่ลืมว่าฉันมาถึงวันนี้ได้ยังไง ไม่ลืมว่ามีใครคอยช่วยเหลือฉัน ไม่ลืมทุกๆก้าวที่เคยเดินผ่านมา แล้วขอบคุณได้จากใจจริงอ่ะ คุณจะรู้ว่าชีวิตคุณจะมีแต่รุ่งรุ่งรุ่ง คนไทยอ่ะถูกปลูกฝังว่าเราต้องรู้จักกตัญญูรู้คุณใช่ไหม เอ่อ ดูแลพ่อแม่ก็จะเจริญยิ่งยิ่ง เพราะฉะนั้นจะดีกับใคร ดีได้ทุกคนแต่สิ่งที่คุณห้ามลืมคนแรกตัวเอง ขอบคุณตัวเองด้วย ดีกับตัวเองด้วยเห็นคุณค่าตัวเองด้วยเสร็จแล้วไปขอบคุณคนในบ้านค่ะ ไปขอบคุณพระในบ้านค่ะบางคนอาจจะพูดยากนะขอบคุณแบบบางทีมันแบบ ไม่กล้าน่ะ ให้คุณแค่ ใช้การกระทำก็ได้เพราะว่าการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูดถ้าพูดได้ก็ยิ่งดีถ้าทำได้ก็ยิ่งดีเข้าไปอีก ใช้ได้กับทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพขอบคุณสุขภาพขอบคุณที่ฉันมีร่างกายที่แข็งแรงขอบคุณที่ฉันมีสติปัญญาที่ อัจฉริยะ ขอบคุณที่ฉันมีเงินในบัญชี เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เปิดดูขอบคุณที่ มีเพื่อนๆอยู่ให้กำลังใจรอบกายขอบคุณสิคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสรุป สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรมาไม่ว่าคุณจะศึกษาอะไรมามากแค่ไหนถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ชีวิตดีขึ้นคุณจะลืมกฎไหนก็ได้แต่ห้ามลืมกฎนี้ค่ะนอกจากกฎแห่งการขอบคุณกตัญญูรู้คุณแล้ว วันนี้ไม่ว่าคุณจะเคยได้ยินอะไรมานะ นี่คือสิ่งที่โค้ชทำมาเองกับมือแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงด้วย ก็คือ คุณใส่เงินจำนวนหนึ่ง ไว้ในกระเป๋าตังค์ ไม่ว่าเงินจำนวนนั้นจะมีเท่าไหร่ให้คุณรู้สึกว่ามันมากสำหรับคุณจะห้าพันจะหมื่นหนึ่งจะสองหมื่น เก็บมันไว้ในกระเป๋าตังค์ให้คุณรู้สึกว่าคุณมีเงินอยู่ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าฉันจะใช้หรือไม่ใช้ แค่นั้นเองจิตเราไม่รู้ว่ามันมากหรือมันน้อย แต่จิตเรารู้ว่ามันมีหรือมันไม่มีเพราะฉะนั้น ได้นะคะ ได้นะคะแบงค์ยี่สิบก็ได้นะคะ เอาไปทำกันซะแล้วก็เปิดกระเป๋ามาแม้ว่าคุณจะไม่ใช้แต่คุณรู้อยู่แก่ใจว่าฉันมีเงินแค่ฉันไม่ใช้ และต่อไปนี้ไม่ต้องบอกกับตัวเองอีกตลอดกาลว่าไม่มีเงินห้ามพูดเด็ดขาดว่าไม่มีเงินฉันมี มีมากมีน้อยเรื่องของฉัน มีแล้วจะใช้หรือไม่ใช้เรื่องของฉันโอเคปะแล้วก็ขอบคุณทุกยอดทุกจำนวนที่มีเพราะฉะนั้นวันนี้ ใครที่เพิ่งมาเจอกัน อย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญคือกฎของการขอบคุณ สำนึกรู้คุณกตัญญูรู้คุณ โอเคนะ